สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว corn plaster ให้ดูนะครับซึ่งเป็นพลาสเตอร์ที่ใช้ รักษาตาปลาแล้วก็รักษา หนัง แห้งๆนะครับหนังแข็งๆแห้งๆนะครับที่มีลักษณะคล้ายตาปลานะครับ ซึ่งพลาสเตอร์นี้ผมก็ซื้อมาจากร้านการ์เดียนนะครับ ในราคา 3.9 เหรียญสิงคโปร์ดอลลาร์นะครับก็จะมีด้วยกัน
ซึ่งข้างใน
10 แผ่นนะครับสรรพคุณก็ใช้ removal of corn นะครับ removal of corn and callus นะครับ calluses ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ลองแปะดูนะครับแล้วก็จะรายงานผล ให้ทราบนะครับว่าหลังจากที่แปะไปแล้วนะครับจะเป็นยังไงสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมก็ลองแปะที่ใต้ฝ่าเท้านะครับซึ่งเป็น หนังหนาๆคล้ายๆกับตาปลาที่ใต้ฝ่าเท้านะครับซึ่งก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะแปะที่แขนนะครับซึ่ง มีแผล ดำๆนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายหูดนะครับ ซึ่งมี2เม็ด ใกล้ๆกัน จุดหนึ่งนะครับก็ใช้ จี้ไฟฟ้ากำจัดออกไปแล้วนะครับทีนี้ยังเหลืออีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งคราวที่แล้วใช้จี้ไฟฟ้าเนี่ยผมไม่กล้าลองทั้ง2จุดก็ลองทีละจุดก็รักษาหายนะครับ ก็เสียไป800 บาท แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้กลับเมืองไทยนะครับก็เลยไม่ได้กลับไปทำเพราะฉะนั้นก็เลยจะลองใช้พลาสเตอร์ดูนะครับสำหรับจุด ตรงนี้นะครับก็เกิดจากจุดแดงๆนะครับเป็นเม็ดแดงๆที่แรกก็คิดว่าสิวนะครับแล้วก็ไปบีบมัน พอไปบีบมันก็ลามนะครับแล้วยิ่งแกะก็ยิ่งลามแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะลองใช้พลาสเตอร์แปะดูนะครับ
โอเคครับผมใช้พลาสเตอร์แปะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีก 3-4 วันนะครับหรือ 5 วันนะครับก็จะมา ดูผลนะครับจะมาแกะให้ดูว่า จะได้ผลแบบไหนอย่างไรนะครับ
อันนี้นะครับคือสภาพหลังจากที่ใช้ใบมีดโกน ถากผิวที่โดนน้ำยากัดออกนะครับ ถากผิวที่ยุ่ยๆออกนะครับ ซึ่งก็ได้ผลลัพธ์ออกมาในทางที่ดีนะครับ หนังที่ด้านๆแข็งๆนะครับ ก็ล่อนออกหมดนะครับ ถูกน้ำยาจากพลาสเตอร์กัดล่อนออกหมดนะครับ ก็เหลือ สภาพดังที่เห็นนะครับ ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ